ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มทอผ้าเป็นประธานค่ะ นางหนูทองบุญช่วย บ้านเลขที่เก้าหมู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะกับกลุ่มในก่อตั้งมานะคะ ก็เห็นพ่อแม่ประเทศมาเริ่มแรกนะคะ ก็ที่นี่พ่อแม่มันก็เฒ่าเนาะ มันก็เลยฝึกสอนการทอผ้า ก็เลยว่าเอ๊ะอันจะสืบต่อของพ่อแม่นะคะ <laughs> ก็ฝึกกันมาก็เลยกระเพชรก่อตั้งเป็นกลุ่ม ค่ะ เริ่มที่กับ สิบห้าคน ค่ะ ก็ฝึกมาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยก่อตั้งมาก็เลยเข้ากลุ่มกันสิบห้าคนมานี่ก็ ก็เริ่มลงทุนนำกัน ค่ะเฮ็ดมาเรื่อยๆมีพัฒนาชุมชน เพิ่นมาส่งเสริมมาฝึกมาหยังให้บางทีเพิ่นก็มาฝึกให้นำมันนะคะ พวกจับอารมณ์ เพิ่นก็มีมี วิทยากร มาอบรมให้นะคะผลิตภัณฑ์ค่ะ มีผ้าขาวม้า กับผ้าถุงมัดหมี่นะคะ แล้วก็ ผ้าตัดเสื้อ ก็มีสามอย่าง สินะก็มีเสริมตะกร้า นำทั้งกลุ่มก็ จะมีผลิตภัณฑ์ก็ให้มาเชิญชวนมา อยากได้ผ้าตัดเสื้อหรือว่าผ้าขาวม้า ก็มาอุดหนุนได้นะคะเอาเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดต่อกับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เก้า สี่ ห้า สาม ห้าค่ะ